เป็นมาตั้งโอ้โหหลายสิบปี กินเท่าไหร่เท่าไหร่ยาหลวงมันก็ไม่หาย
กินยาหมอมาพูดง่ายๆว่า
ยาหมอไม่หาย
ไปหาหมอมาทาน
จ้ะ
ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
แล้วเป็นเบาหวานเนี่ยพอทานยาคุณหมอไปเยอะๆนี่มันมีโรคอะไรแทรกซ้อนไหมไขมันเป็นไหม
เป็นไขมัน ความดัน
ความดัน
เส้นน้อย
เส้นน้อย
กินมาเป็นไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ มาเริ่มเจอ Supermix
ครับผม
ทาน Supermix เรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็ต่อไปนี้ยาหลวงไม่เคยเลยไม่เคยรับประทานเลย
ใครมาแนะนำครับ
คุณครูโก้
คุณครูโก้ปรบมือให้คุณครูโก้สักเล็กน้อย
แล้วก็ ครูโก้แล้วก็
เริ่ มแรกเลยครูโก้เนี่ยเดินเข้ามาครูโก้เขาบอก
เขาบอกว่าพี่จอร์จ มียาดีให้รับประทาน
ครับผม
พี่จอร์จเขาบอกว่าเขาไม่กิน
เขาไม่กิน
เขาไม่มีตังค์
เขาไม่มีตังค์
แล้วตัวดิฉันก็บอกเล่าแกทำไมกินได้อ่ะ
อาทีเหล้าแกยังกินได้ทำไมฉันจะกินตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ และตอนนี้ไม่เคยกินยาหลวงเลยกินแต่Supermixอย่างเดียว
โอ้โหปรบมือแต่ว่าเมื่อกี้มีพายกระซิบมาจากข้างหูผมว่าเคยน็อกเบาหวานด้วยใช่ไหม
นอกจาก
เล่าเหตุการณ์สักเล็กน้อย
เล่าเหตุการณ์ก็ แฟนเขาไปโรงเรียนตอนนี้เขาก็บอกว่าหลานเขาบอกว่า
ครับผม
โอ๊ยมาดูป้าหน่อยนะ ป้าไม่ค่อยดี
ป้าไม่ค่อยดีแล้ว
นี่ ออยเขาก็มา
ครับผม
เขามาก็บอกเขาก็ เอาโจ๊กน่ะใส่ชามให้ กินนี่มือมันหล่นขอยหลานบอกว่า
ครับ คือไม่มีแรงแล้วพูดง่ายๆ
ป้ากินโจ๊กไม่อร่อยทิ้ง พอดีเนี่ยเข้าประตูมาปกติเขาก็จะไม่มานะ3 โมง 4 โมงอ่ะเขาบอกว่าตาค้างไปแล้วเขาก็ตบหลังตากลับขึ้นมาได้เลย
ครับ เขาเรียกว่าเรียกสติเรากลับมาเนาะ
จ้ะตอนนี้ก็ดีขึ้นได้ Zija นี่โอ้โหสุดยอด
แล้วครั้งนั้นก็มีครูโก้เข้ามาในชีวิตเลย
จ้ะตอนนี้ก็ช่วยชีวิต
แนะนำการทานสักเล็กน้อยให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นเบาหวานอยู่
บอก เช้า ซองหนึ่งแล้วก็ ขยอกแบ่งกันคนละครึ่งต้องให้เป๊ะเลยนะ
ต้องให้เป๊ะเลยนะเนี่ยนะ
เนี่ย
จากคนที่ไม่ทานทีแรกก็บอกฉันไม่ทาน
แล้วก็ นะ
แล้วตอนนี้เป็น
ดีขึ้นกินกันโอ้โหดีขึ้นดีขึ้นกินทั้งคู่เลย
ดีขึ้น กินกันทั้งคู่เลย แล้วตอนนี้ก็ทานมากี่วันกี่เดือนแล้ว
ไม่ได้ทานมาตั้งแต่วันที่13อ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมถามว่าทานมาแล้วกี่วันตั้งแต่ที่เราน็อกเบาหวานมาตอนนั้น
12 มิถุนาจ้ะ
12 มิถุนาก็ทานมาเรื่อยๆมาเลยเมื่อกี้ชูมือบอกว่า
จ้ะ
Supermix ทำไมนะ
สุดยอด
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสักขีพยานนะครับของพี่คนนึงนะฮะมาจากพิจิตรนะเป็นโรคเบาหวานก็หลังจากที่ตัวเองเคยน็อกตอนน็อกเนี่ย หมอได้บอกไหมว่าน้ำตาลเราเท่าไหร่ตอนนั้นได้วัดไหมครับ
252
โอ้โหหลายๆคนเนี่ยคือแล้วแต่ดวงนะหลายๆคนน็อกเบาหวานก็เป็นเสียชีวิตไปเลยก็มีนะครับบางคนก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนอัมพาตเลยก็มีเพราะว่าเส้นเลือดอะไรด้วยเกี่ยวกับหลายๆอย่างเนาะ
252 ชีวิตใช่จ้ะ ใช่ใช่จ้ะ จ้ะ
ปรบมือให้กับพี่คนนึงสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน
สวัสดีค่ะ